งามเต้าใด บ่งามเต้าความดี <laughs> คืออย่างนี้ทุกคนก็จะไม่เห็นใช่ปะว่า มีอะไร จิตติดมือว่ะเว้ย ไอ้ปากดำ มาแล้ว เป็นยังไงอ่ะ อืม ก็คือหายไปไหน2 วันนะ ใครอ่ะ ส่อง ส่องก่อน ให้ฉันดีสักแค่ไหนก็ไม่เหมือนไม่พอนะ เพื่อที่ฉันไม่ใช่ เป็นของเธอ เอ้ย เออว่ะไม่ได้มีคาปูตั้ง2 วัน วันหนึ่ง คาปูรถแรงซะด้วย เฮ้ยนี่ตานี้เล่นยาวๆ ไม่ได้อยากจะเรียกร้องเพียงแค่อยากให้เธอมอง ยอมหมดแล้วทุกๆอย่างให้เธอรัก ให้ฉันดีสักแค่ไหนก็ไม่เห็นมีความหมาย ผิดที่ฉันไม่ใช่ที่ของเธอ อู้ขามันเดินเร็วขึ้นบอกว่าไอ้พวกเนี้ย เออตายไปจ้ะ สมอง เฮ้ยคิดถึงคุณแมวอ่ะ คุณแมวซ่อมโทรศัพท์ยังวะ ไม่ได้อยากจะเรียกร้องเพียงแค่อยากให้เธอ ยอมหมดแล้วทุกๆอย่างให้เธอรัก ให้ฉันดีสักแค่ไหนก็ไม่เห็นมีความหมาย ผิดที่ฉันไม่ใช่คนหญิงของเธอ มึงจะเดินมาหากูทำไม